สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องชาวสวนลำไยครับ วันนี้ผมพาเข้ามาชมสวนนะครับ สวนของผมเองนี่แหละนะครับ ลำไยสามเดือนกว่าๆนะครับ เข้ามาใส่ปุ๋ยนะครับ วันนี้ พา คนดูแลสวนเข้ามา เอาปุ๋ยมาใส่ สร้างเปลือกนะครับ ลำไยยังไม่ได้แต่งเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยเสร็จก็ จะหาเวลาเข้าแต่งแล้วนะครับ แต่งช่อนะครับ เพราะว่า ช่อค่อนข้างจะจะเยอะนะครับ ค่อนข้างดกด้วยนะครับ ก้านก็ ยาวกว่าศอกผมอีกนะครับ ปุ๋ยทุกวันนี้ก็ราคาสูงมากนะครับ ปุ๋ยถ้าใช้เป็นเคมีอย่างเดียวก็ ลูกตกลูกละเป็นพันเลยทีเดียวนะครับ ลูกละเป็นพันพันกว่าบาทเลยทีเดียว ปกติสร้างเปลือกก็ ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องชาวสวนเราก็จะใส่สูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดอะไรอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับผมก็ ไปดูราคาปุ๋ยแล้วก็คือลูกละพันเหมือนกันระหว่าง ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดกับ สิบหก สิบหก สิบหกนะครับ ผมก็เลย ใช้สูตร สิบหก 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 แล้วจะมีแคลเซียมบวกมาด้วยนะครับ ในในยี่ห้อในปุ๋ยสูตรนี้นะครับ แล้วผมใช้วิธี เอายูเรียมาผสมนะให้มันได้เป็นสูตรตัวหน้าสูง แล้วก็ ตัวกลางตัวท้ายก็รองลงมานะครับ เพราะไหนๆลงทุนแล้วนะครับ ก็ให้ เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ให้มีธาตุอาหาร ลงไปสะสมไว้ในดิน ให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ทำการใส่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่น้อยแต่ใส่บ่อยนะครับ ใส่ทุกสิบวัน นะผมจะใส่ทุกๆสิบวันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวต้องมาแต่งช่อนะครับ เพราะว่า ชั่วโมงนี้นะครับ การทำลำไย ต้องให้ได้คุณภาพจริงๆนะครับ ไม่อย่างนั้นนี่ลง ลงจะไม่เก็บได้นะครับ ลงต้องการแต่เบอร์ใหญ่ๆครับผมก็ใช้เคมีบวก อินทรีย์นะครับ บวกอินทรีย์ My Power Green นะครับ ก็จะช่วยตรึงธาตุอาหารได้ดีนะครับ ไม่ ไม่สูญหายไป จากการระเหย เร็วเกินไปนะครับของเคมี ครับนี่ก็เป็น หน้าตาของปุ๋ยที่ผม ได้นำมาผสมใช้ หว่านลำไยวันนี้นะครับในการสร้างเปลือกนะครับ นี่ฮะก็มีสูตรเสมอนะครับสิบหก สิบหก สิบหก อ่าแล้วก็แคลเซียม สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ นะครับเอามาช่วยให้ตัวหน้าสูงขึ้นนะครับเป็นการสร้างเปลือก แล้วก็ผสมด้วย ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ My Power Green Plus นะครับซึ่งตัวนี้มีธาตุอาหารรวมนะครับที่ครบทั้งสิบสี่ธาตุเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีแร่ธาตุหลายชนิดที่ช่วยปรับปรุง ในดินของเราด้วยนะครับทำให้คุณภาพของดินเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ และนี่ ในกระป๋องนี้นะครับเป็นผงผงอยู่นี่นะครับนี่ก็คือ แคลเซียมธรรมชาตินะครับที่เหลือใช้นะครับจาก ครัวเรือนของเรานั่นเองนะครับ นั่นก็คือเปลือกไข่ บดนั่นเองนะครับ หลายๆท่านก็โยนลงถังขยะอย่างเดียวนะฮะแต่ว่า นี่แหละครับของดีนะครับแคลเซียมนะครับของดีเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับ เรากินไข่ทุกวันแทบทุกวันอยู่แล้วนะครับ หรือทอดไข่เราก็ เอาเปลือกโยนใส่ถุงไว้หรือใส่กล่องไว้ก็ได้นะครับ พอวันไหนว่างๆเราก็เอาใส่เครื่องปั่น เราก็ผมก็เอามาผสมในกระบะปูนอย่างนี้นะครับครับมาแบ่งปันกันครับสำหรับ การ ให้ปุ๋ยนะครับที่ คุ้มเงินนะครับคุ้มเงินคุ้มค่านะครับ ที่จะได้ธาตุอาหารที่เยอะ แต่ใช้เงิน ลงทุนไม่เยอะนะครับ ดูดซึมดูดกิน ธาตุอาหารหรือปุ๋ยที่เราหว่านลงไปได้ ในปริมาณที่มากขึ้นนะครับ ก็เป็นข้อดี นะครับก็ดกพอพอได้นะครับพอได้ ก็มาแบ่งปันกันนะครับในเรื่องของการ ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ยังไงให้ลดต้นทุนนะครับต้องบวก ชีวภาพด้วยนะครับเพราะลูกหนึ่งไม่ถึงพัน ก็จะประหยัดลงมาแล้วก็ได้ ประสิทธิภาพ มากขึ้นในการ ที่พืชจะดูดไป ไปกินไปใช้ของเขานะครับ ถ้าเคมีล้วนบางที การระเหยหรือการละลายเร็วเนี่ยทำให้ไปกับน้ำได้เร็วเกินไปนะดูด ดูดกินไม่ทันนะครับดูดกินไม่หมด ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ